การไหว้พระหลวงเจ้าที่ประจำสถานีตำรวจภูธรช้างเผือกนะครับ สำหรับผู้เกษียณอายุราชการในปีนี้นะครับ จำนวนห้าท่านของสถานีตำรวจภูธรช้างเผือกเรานะครับประกอบด้วยท่านพันตำรวจโทสุเทพ ลำเลียง รองผู้กำกับการสอบสวน ท่านร้อยตำรวจเอกจักรพันธ์ดวงพิชัยนะครับ รองสารวัตรป้องกันและปราบปราม อนุสาวรีย์ช้างซึ่งบรรจุเกศาของสมเด็จพระสังฆราชสกุล ขออนุญาตร้อยตำรวจเอกผู้กำกับแล้วนะครับ มาวันนี้จำใจให้ลาจากจำพลัดพรากจากถิ่นเดิมเคยห่วงหาเกษียณไปยังคิดถึงวันเวลาไว้มาหามาเยี่ยมใหม่แล้วเจอกันนะครับ
ท่านรองผู้กำกับ ท่านสารวัตรแล้วก็ วันนี้ก็ได้รับ ที่ วันนี้เองเนี่ยพวกเราก็พร้อมที่จะ แสดงมุทิตาจิตแล้วก็ส่งพี่ๆทุกท่านนะครับที่ แบบนะครับ มีความสำเร็จในหน้าที่การงานทุกประการ นะครับ ก็เป็นแบบอย่าง ภูธรภาคห้า ได้กล่าวไว้เมื่อวานนะครับวันเมื่อวานผู้กำกับก็มีโอกาสไปร่วมงาน ที่ภูธรจังหวัด แรงของสังคมโหมกระหน่ำมาพวกเราทุกคน พวกเราทุกคนก็มีจุดยืนโครงสร้างในการ ทำหน้าที่ของพวกเรานะครับ ยึดมั่นในการทำงาน ที่พี่ๆหรือผู้กำกับหรือผู้บัญชาหลายท่าน ได้พยายาม ให้ชุมชนให้ประชาชนเกิดความสงบสุขนะครับเมื่อได้รับความเดือดร้อนพวกเราว่า วันเวลาผ่านไป เมื่อวันหนึ่งทุกท่าน แล้วก็การ การบริหารจัดการด้านด้านการเงินต่างๆให้ สอดคล้องแล้วก็ เป็น จะประสบความสำเร็จหรือไม่ พี่ๆทุกคนก็คงมีองค์ความรู้ที่จะดำเนินการต่อแล้วนะครับ เผือกนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่ๆกับครอบครัวทุกท่าน นะครับ และก็จะนำตัวอย่างที่ดีนะครับ ได้ ได้ ก็เดี๋ยว ทุกท่านที่วันนี้สู่วันเกษียณที่ภาคภูมิครับ
ขออนุญาตแสดงความยินดีให้คุณนายเป็นผู้ถือไว้นะครับ วันนี้คุณนายสวยทุกท่านนะครับ เชิญทุกท่านปรบมือเพื่อเป็นกำลังใจอีกครั้งนะครับ ขออนุญาตส่งต่อดอกไม้ให้คุณนายเป็นผู้ถือไว้นะครับ คุณนายยืนข้างๆได้เลยครับ
ผมรู้สึก มีความ ยินดีและ ดีใจเป็นอย่างยิ่ง ที่ท่านผู้กำกับ วันครบ
คิดถึงเพื่อนร่วมงานที่รักคอยปรึกษา ต่อแต่นี้คงนั่งเหงาในวัยชรา นั่งถอนหญ้าปลูกต้นไม้ ราชการตำรวจเกษียณอายุราชการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ท่านพันตำรวจโทสมยศวังเวียงรองผู้กำกับการสอบสวนพร้อมคู่สมรส ลำดับต่อไป ร้อยตำรวจเอกจักรพันธ์ดวงพิชัย รองสารวัตรป้องกันและปราบปรามสถานีตำรวจภูธรช้างเผือกพร้อมคู่สมรส เอกทวัฒน์เที่ยงธรรม และ ร้อยตำรวจเอกมงคลสิริแก้วประสิทธิ์รองสารวัตร ซุ้มกระบี่เนี่ยเราซ้อมมาประมาณสองเดือนครึ่งนะครับโดยการฝึกสอนของท่านพันตำรวจโทวีรพัฒน์คำลาพิษสารวัตรป้องกันและปราบปรามสถานีตำรวจภูธรช้างเผือกนะครับ ขอให้
กักตัวเป็นยังไงโควิดครับครอบครัวเป็นโควิด ได้เนี่ยครับเออ
ต้องปรบมือให้กับท่านผู้เกษียณทุกท่านพร้อมคู่สมรสนะครับ และขอเสียงปรบมือให้กับซุ้มกระบี่ด้วยนะครับแขนสั่นหัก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 นะครับ สักครู่นะครับถ่ายรูปนิดนึงฮะ ใครว่าแฟนตำรวจไม่สวยนี่ต้องเถียง ขอให้
กักตัวเป็นยังไงโควิดครับครอบครัวเป็นโควิด ได้เนี่ยครับเออ
ต้องปรบมือให้กับท่านผู้เกษียณทุกท่านพร้อมคู่สมรสนะครับ และขอเสียงปรบมือให้กับซุ้มกระบี่ด้วยนะครับแขนสั่นหัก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 นะครับ สักครู่นะครับถ่ายรูปนิดนึงฮะ
ใครว่าแฟนตำรวจไม่สวยนี่ต้องเถียง หนึ่งสองสามสี่โอเคนะครับ